สวัสดีค่ะเด็กๆวิวันนี้คุยมาพร้อมฝนเลยค่ะเด็กๆดูสิคะวิฝนตกใหญ่เลย แต่ดีนะครูหยีพกร่มมาด้วย เด็กๆขาเด็กๆรู้ไหมคะ ว่าฝนเนี่ยเกิดขึ้นได้ยังไง แล้วทำไมฝนถึงตกแบบนี้ อยากรู้ใช่ไหมล่ะ ถ้าอยากรู้ไปฟังพร้อมกับครูลูกหยีเลยค่ะ เดี๋ยวครูลูกหยีจะอธิบายให้ฟัง
วัฏจักรการเกิดฝน เด็กเห็นดวงอาทิตย์ไหมคะ เมื่อดวงอาทิตย์นะคะส่องแสงความร้อนลงสู่แม่น้ำนะคะก็จะเกิดไอน้ำลอยขึ้นไปบนท้องฟ้าค่ะเด็กๆคะ แล้วก็รวมตัวกันกลายเป็นก้อนเมฆ และเมื่อก้อนเมฆรวมตัวกันหนักขึ้นนะคะก็จะกลายเป็นเมฆฝนและฝนก็จะตกลงมาสู่พื้นดินค่ะ จากนั้นนะคะก็จะกลายเป็นน้ำและน้ำก็กลายเป็นไอน้ำวนเป็นวัฏจักรการเกิดฝนแบบนี้ล่ะค่ะ
สิ่งที่เด็กๆสามารถใช้กันฝนได้ นั่นก็คือ ร่ม เสื้อกันฝน รองเท้าบูทค่ะ และหน้าฝนแบบนี้นะคะ มักจะมีสัตว์อันตรายค่ะเด็กๆค่ะ นั่นก็คือ มีงูเฮ้ย นี่ตะขาบ แล้วก็มีกิ้งกือด้วยค่ะเด็กๆค่ะ ถ้าเด็กๆพบเด็กอย่าเข้าไปใกล้นะคะ เพราะสัตว์พวกนี้อาจทำอันตรายกับตัวเด็กๆได้ค่ะ ฝนนะคะเด็กขา มีทั้งประโยชน์แล้วก็โทษ ประโยชน์ของฝนนะคะ คือช่วยให้ต้นไม้เนี่ยชุ่มชื่นค่ะเด็กๆขา แล้วก็เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์น้ำด้วยนะ แถมยังใช้ในการเกษตรด้วยค่ะ แล้วเมื่อสมัยก่อนนะคะ ปู่ย่าตายายของเราเนี่ยดื่มน้ำฝนนะคะเด็กขา เพราะว่าสมัยก่อนน้ำฝนค่อนข้างสะอาดนะคะ และยังไม่มีมลพิษเจือปนนะคะ ส่วนโทษของฝนนะคะ บางครั้งเนี่ยฝนอาจทำให้เกิดพายุใช่ไหมคะเด็กขา เมื่อพายุลมแรงอาจจะทำให้บ้านเรือนพังเสียหาย หรือถ้าฝนตกหนักมากเกินไปและน้ำระบายไม่ทัน อาจทำให้เกิดน้ำท่วมได้ค่ะ อย่าลืมนะคะเด็กๆขา วิธีป้องกันฝนของเรามีอะไรบ้างนะ ร่ม เสื้อกันฝน แล้วก็รองเท้าบูทใช่ไหมคะ เวลาฝนตกเนี่ยเด็กๆอย่าออกไปเล่นนะ เพราะว่าจะทำให้เด็กเนี่ยไม่สบายหรือเป็นหวัดได้ สำหรับวันนี้คุณครูลูกหยีขอลาไปก่อน แล้วพบกันในกิจกรรมต่อไป สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย รักษาสุขภาพตัวเองกันด้วยนะคะ